ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยแปดสิบหกก้นหน้าผา กู้ชูหนวนเงยหน้าขึ้นเห็นเย่จิงหานราวกับอสูรชั่วร้ายถือขลุ่ยหยกขาวฆ่าสังหารมาทรายหินลอยฟุ้งตลอดทาง แรงอาฆาตดุเดือด ด้านหลังเย่จิงหานยังมีลูกน้องของนางสีชิ่นกับไปจิน เย่จิงหานเห็นนางตกลงไปในก้นเหวความโหดเหี้ยมปะตุราวกับจอมมารปีศาจต่อสู้กับชายแก่ชุดดำอย่างคึกคักเร่าร้อน กู้ชูหนวนไม่มีเวลาสนใจการต่อสู้บนหน้าผานางยังคงพยายามคว้าเกาะหน้าผาอยากที่จะคว้าจับไว้ร่างกายจะได้ไม่ตกลงไป เสี่ยวจิวเอ๋อ เสี่ยวจิวเอ๋อ กู้ชูหนวนร้องตะโกนแล้วก็สะบัดเสี่ยวจิวเอ๋อตรงข้อมืออย่างต่อเนื่องหากไม่ใช่เพราะมืออีกข้างโอร่างอาจารย์สร้างกวนไว้กู้ชูหนวนคว้าหิ้วเสี่ยวจิวเอ๋อออกมาแต่แรกแล้ว สิบเมตรยี่สิบเมตรสี่สิบเมตรหกสิบเมตร ตกลงไปอย่างรวดเร็วเสี่ยวจิวเอ๋อก็ยังไม่มีวี่แววจะฟื้นขึ้นมากู้ชูหนวนจึงจำต้องตะโกนพูดขึ้นว่าเสี่ยวจิวเอ๋อข้าจะย่างหมูหนึ่งร้อยตัว เจ้าจะกินไหม ได้ยินว่าหมูย่างเสี่ยวจิวเอ๋อที่นอนหลับไหลรีบฟื้นตื่นขึ้นมามองซ้ายมองขวาด้วยดวงตาพริ้มเหมือนกำลังมองหาหมูย่างยังไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ กู้ชูหนวนโกรธจัด งูตะกละที่ไม่น่าเชื่อถือตัวนี้ ไม่รอให้เสี่ยวจิวเอ๋อได้สติกลับมากู้ชูหนวนตะโกนพูดขึ้นว่าอึ้งนิ่งอยู่ทำไมรีบพาพวกเราขึ้นไป ไม่งั้นข้าจะย่างเจ้าเสียก่อน เสี่ยวจิวเอ๋อสั่นเทาแล้วค่อยรู้สึกตัวขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเวลาผ่านไปอย่างยาวนานพวกเขาแทบจะตกลงมาถึงก้นหน้าผาเสี่ยวจิวเอ๋อพูดขึ้นว่าบนหน้าผาสูงเกินไปยังขึ้นไปไม่ได้ในทันที งั้นก็พาพวกเราลงไปอย่างปลอดภัย ซีด ข้างล่างก็ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน สีหน้ากู้ชูหนวนย่ำแย่ขึ้นมาเสี่ยวจิ๋วเอ๋อหดคอไว้แปลงร่างเป็นงูเหลือมเก้าเสียนอย่างรวดเร็วพากู้ชูหนวนกับอาจารย์สร้างกวนลงไปยังก้นหน้าผา อาจารย์สร้างกวนค่อยโล่งอกว่าพร้อมพูดขึ้นว่าเลี้ยงงูน้อยไว้สักตัวก็ไม่เลวเหมือนกัน เสี่ยวจิ๋วเอ๋อทั้งได้ใจและไม่พอใจ เลี้ยงเขายังไงก็ดีอยู่แล้ว แต่เขาไม่ใช่งูน้อย เขาคือราชางู เสียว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  เสี่ยวจิ๋วเอ๋อพาลงมาอย่างคดเคี้ยวในที่สุดพวกกู้ชูหนวนที่พามาถึงก้นเหวได้อย่างปลอดภัย ก้นเหวเป็นป่าหนาทึบที่นี่มีพุ่มไม้หนาแน่นภูเขาเป็นลูกๆติดต่อกันราวกับมีภูเขาเป็นหมื่นลูก กู้ชูหนวนรีบประคองอาจารย์สร้างกวนลงแล้วตรวจดูชีพจรของเขา สร้างกวนชูบาดเจ็บสาหัสมากเส้นเอ็นทั้งหมดในร่างกายแทบคลาดเคลื่อนไปหมดอวัยวะภายในก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน หากไม่ใช่เพราะเขามีพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงคงเสียชีวิตไปนานแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าเคยบาดเจ็บ และสาหัสอย่างสาหัสด้วย อาจารย์สร้างกวนพยักหัวเล็กน้อยถือเป็นการยอมรับ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อร้องซีซีดขอของกินอยู่อย่างน่าสงสาร กู้ชูหนวนมองดูเขาอย่างรังเกียจพร้อมพูดขึ้นว่าไปหาน้ำมา นายหญิงหมูย่างของข้าล่ะ ติดไว้ก่อน เจ้าติดไว้ตั้งหลายตัวแล้ว เจ้าไม่พอใจ เจ้าอย่าโกหกหลอกลวงงูตลอดสิ งั้นเจ้ารักษาสร้างกวนฉูให้หายดีข้าจะย่างให้เจ้าทันที เชื่อบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นรออาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้นอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนกว่าแล้ว งั้นก็ไม่หาทางออกหาทางออกได้แล้ว ก็พาพวกเราออกไป ที่นี่ ที่นี่ร้างมากอย่างน้อยก็น่าจะไม่มีคนเคยมาหลายร้อยปีแล้วอยากหาทางออกคงไม่ง่าย นี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้งั้นข้าจะมีเจ้าไว้ทำอะไร เมื่อกี้ข้าเพิ่งช่วยชีวิตเจ้า งั้นทำไมเจ้าไม่พูดว่าข้าเลี้ยงเจ้ามานานแค่ไหน เสี่ยวจิ่วเอ๋ยยังอยากพูดอะไรอีกเห็นสีหน้ากู้ชูหนวนไม่สู้ดีจึงเลื้อยคลานจากไป แปลกประหลาด เขาช่วยชีวิตนายหญิงแต่ทำไมสีหน้านายหญิงยังย่ำแย่ขนาดนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยแปดสิบเจ็ด จิ้งจอก กู้ชูหนวนรักษาอาการบาดเจ็บให้กับอาจารย์สร้างกวนแล้วก็หาท่อนไม้มาอันหนึ่งมาค้ำแขนอาจารย์สร้างกวนที่คลาดเคลื่อน นางกระทำอย่างไม่ทนุถนอม อาจารย์สร้างกวนแทบหยุดหายใจ เบาหน่อยสร้างกวนฉูพูดขึ้น กู้ชูหนวนฉีกผ้าของตนเองเอามาพันท่อนไม้เป็นวงกลมไว้แน่นพร้อมพูดขึ้นอย่างเหน็บแนมว่าอาจารย์ท่านดวงแข็งขนาดนี้บาดแผลแค่นี้สามารถทำร้ายท่านได้หรือ ขอเพียงมีตาล้วนสามารถมองเห็นได้ว่าอาจารย์สร้างกวนบาดเจ็บสาหัสอย่างมากในฐานะที่นางเป็นหมอเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้ ภายใต้คำพูดเหน็บแนมของนางอาจารย์สร้างกวนหันหน้าไปพร้อมพูดขึ้นว่าเป็นอาจารย์ของเจ้าดวงไม่แข็งจะได้หรือ ด้วยคำพูดของเขาหมายความว่ากู้ชูหนวนดื้อรั้นมากหากดวงไม่แข็งคงโกรธตายเพราะนางไปแล้ว กู้ชูหนวนทำเป็นฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ถามกลับอย่างไร้เดียงสาว่าอาจารย์ช่วงก่อนหน้านี้ท่านไปจากวิทยาลัยไม่ใช่หรือ ท่านไปไหนบ้าง ทำไมเริ่มสืบประวัติอาจารย์หรือ ไม่ใช่ข้าก็เป็นห่วงเจ้าไงดูเจ้าสิอะไรก็ดูดีโดดเด่นไปหมดขนาดนี้ครอบครัวของเจ้าก็ต้องยิ่งดีอย่างแน่นอน ตอนนี้เจ้าบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ยังไงก็จะต้องให้เสี่ยวจิ่วเอ๋อส่งเจ้ากลับบ้านอย่างปลอดภัย บ้านของข้าก็คือวิทยาลัย เจ้าสามารถส่งข้ากลับมหาวิทยาลัย อีกอย่าง เจ้ายังเรียนไม่จบกลับไปเรียนกับข้าที่วิทยาลัยได้พอดี กู้ชูหนวนกลอกตามองบนฉวยโอกาสตอนที่สร้างกวนฉูไม่ทันระวังคิดอยากที่จะถอดเสื้อผ้าของเขาเพื่อดูบาดแผลบนร่างกายของเขา นางจำได้ว่าตอนนั้นนางได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่บนแดนเหนือสุดบนร่างกายยังมีรอยแผลเป็นอยู่ กลับคิดไม่ถึงว่าสร้างกวนฉูจะรู้สึกตัวไวกว่านางในขณะที่นางลงมือเขาก็เคลื่อนไหวหลบหลีกพ้นจากกรงเล็บของนางได้ทันที กู้ชูหนวนยิ่งยื่นเข้าไปหาอย่างไม่ยอมรามือ ยื่นไปมากันอยู่แบบนี้แล้วก็ไม่รู้ยังไงกู้ชูหนวนไม่คว้าถอดเสื้อผ้าของเขากลับยื่นไปถอดกางเกงของเขา ถึงแม้ข้างในอาจารย์สร้างกวนยังสวมกางเกงอีกตัวกู้ชูหน่วนก็ยังคงทำตัวไม่ถูก ข้างหูมีเสียงอาจารย์สร้างกวนดังขึ้นมาอย่างมีเสน่ห์ว่าคุณหนูสามข้ารู้ว่าปกติเจ้ามีความชอบแตกต่างจากคนอื่นกลับคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะชอบแบบนี้ด้วย แบบนี้แบบไหน เจ้าคิดว่ายังไงล่ะระหว่างอาจารย์กับนักเรียน ยังจะมีแบบไหน สีหน้าสร้างกวนฉูเฉยเมย แล้วก็ไม่ดึงกางเกงขึ้นมา มุมปากกลับแฝงไปด้วยรอยยอมยิ้มมองดูนางอย่างไม่ละสายตา ถูกจ้องมองตรงๆเช่นนี้และภาพตรงหน้าก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะสม ต่อให้เป็นกู้ชูหน่วนก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดง คนคนนี้ใช่เวินเส้าหยีหรือ เวินเส้าหยีที่หยอกล้อหน่อยก็หน้าแดง ใสซื่อบริสุทธิ์ราวกับกระต่ายขาวน้อย ส่วนเขา ทำไมเขาดูเหมือนจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง และก็ไปจิ้งจอกที่ไม่มีความดีงาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยแปดสิบแปดทำไมถึงยอมแลกด้วยชีวิตเพื่อช่วยข้า เดิมกู้ชูหน่วนอยากที่จะหันหน้าไปทางอื่นแต่เมื่อคิดดูแล้วพลังวิทยายุทธของสร้างกวนฉูคล้ายเวินเส้าหยีอย่างมากสามารถรวบรวมพลังให้กลายเป็นน้ำแข็งยังใช้น้ำแข็งเป็นอาวุธทำร้ายคนได้ กระทั่งเป็นวิชาแช่แข็งหมื่นลี้ ถึงแม้กระบวนท่านั้นจะมีพลังสู้แช่แข็งหมื่นลี้ไม่ได้แต่กลับใช้ในทิศทางเดียวกัน เวินเส้าหยีได้รับบาดเจ็บสาหัสสร้างกวนฉูก็มีบาดแผลเก่า ตอนที่เวินเส้าหยีไปแดนเหนือสุดสร้างกวนฉูก็ลาไปพักไปอิสระ บนใต้หล้านี้จะมีเรื่องอะไรบังเอิญขนาดนั้น ที่บังเอิญที่สุดก็คือบนร่างกายของเขามีสิ่งที่นางรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก ภูเขาหิมะถล่ม ตามหลักเวินเส้าหยีน่าจะตายไปแล้วทว่าไม่ได้เห็นศพกับตาตัวเอง นางก็มั่นใจไม่ได้ว่าเวินเส้าหยีตายอยู่ที่แดนเหนือสุด จู่กู้ชูหนวนก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์จ้องมองดูด้านล่างของเขาพร้อมยิ้มอย่างชั่วร้าย อาจารย์พูดถูกหากลูกศิษย์มีอะไรกับอาจารย์บ้างจะต้องสนุกไม่น้อย อีกอย่าง อาจารย์รูปหล่องดงามสง่ามีความสามารถลูกศิษย์ปลาบปลื้มมานานแล้วที่นี่ไม่มีใครอื่นเรามารู้จักกันเพิ่มมากขึ้นดีไหม นางพูดไปด้วย มือข้างหนึ่งเอื้อมไปหาอย่างไม่อยู่นิ่ง ซีด ในขณะที่ยังไม่โดนตัวอาจารย์สร้างกวนอาจารย์สร้างกวนก็ดึงตัวนางไปพร้อมค้อมอยู่บนตัวนาง กลิ่นหอมอ่อนๆที่คุ้นเคยโชยมาแต่จมูกกู้ชูหนวนรู้สึกผ่อนคลายไปทั้งตัวกระทั่งยังชอบดมกลิ่นนี้บนตัวเขา ตรงหน้าเป็นใบหน้าสร้างกวนฉูที่รูปงามดั่งเทพหล่อเหลาอย่างไร้ที่ติ กู้ชูหนวนสัมผัสได้ถึงเสียงลมหายใจกับจังหวะการเต้นของหัวใจเขา หัวใจของเขาเต้นอย่างแรงใบหน้าที่ขาวซีดอมยิ้มเล็กน้อยมุมปากยักขึ้นราวกับมนต์เสน่ห์ดึงดูดให้นางหลงไหลพร้อมพูดขึ้นว่าคุณหนูสามการทำความรู้จักให้ลึกซึ้งพูดแต่ปากหรือลงมือเล็กน้อยคงไม่พอ เจ้าว่าไหม สร้างกวนฉู่ยิ้มอย่างอ่อนโยน มือซ้ายที่เรียวผ่องขาวเอื้อมปัดผัดผดผ่องบนหน้าผากของนางเลื่อนต่ำลงมาจนเกือบสัมผัสปลายจมูกโด่งของนาง การเคลื่อนไหวของสร้างกวนฉู่ทำให้กู้ชูหนวนสั่นเทา ในหัวสมองอดไม่ได้ที่จะนึกถึงใบหน้าหยิ่งผยองของเย่จิงหาน คิดถึงเย่จิงหานในใจกู้ชูนรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมานางผลักสร้างกวนฉู่พร้อมพูดขึ้นอย่างไม่พอใจว่าอาจารย์ในฐานะที่เป็นอาจารย์กลับสอนลูกศิษย์กระทำเรื่องเสื่อมเสียเช่นนี้ไม่กลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือ เจ้ายินยอมข้าก็พอใจ เสื่อมเสียตรงไหน เชอะ เป็นถึงอาจารย์ราชวิทยาลัยพูดจาออกมาได้อย่างไม่รู้จักอับอาย สร้างกวนฉู่ลุกขึ้นมาจัดเสื้อผ้าของตนเองให้เรียบร้อยอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวพร้อมพูดขึ้นว่าดูท่าทีคุณหนูสามไม่อยากทำความรู้จักข้าให้ลึกซึ้งแล้วใช่ไหม กู้ชูหนวนมองดูเขาอย่างกับมองคนปัญญาอ่อนมุมปากยิ้มอย่างเยาะเย้ยเหยียดหยาม สร้างกวนฉู่ก็ไม่สนใจแต่พร้อมขึ้นอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่เลวสมาธิคุณหนูสามพัฒนาขึ้นไม่หวั่นไหวกับความงามอาจารย์ดีใจด้วย กู้ชูหนวนแทบสงสัยว่าตนเองฟังผิดไป จิ้งจอกตัวนี้เขาพูดว่าอะไรนะ หมายความว่าทั้งหมดเมื่อกี้เป็นเพียงการลองใจนาง ข้ออ้าง เห็นได้ชัดว่าเขาอยากสานสัมพันธ์กับนางมากขึ้นยังจะมีหน้ามาพูดจาแบบนี้ ไม่เสียแรงที่อาจารย์เป็นหนึ่งในอัจฉริยะทั้งสี่ของเมืองหลวงฝีปากขนาดนี้หน้าหนาขนาดนี้ข้าเทียบไม่ได้เลย ดังนั้นรอเมื่อเจ้ากลับไปวิทยาลัยต้องเรียนรู้เยอะๆในใจกู้ชูหนวนบ่นพึมพำ ผู้ชายคนนี้ใช่เวินเส้าหยีจริงๆหรือ ทั้งสองคนแตกต่างกันมากไปไหม ทำไมเจ้าถึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยข้า ยืนไม่มั่นคงเท้าลื่นด้วยความรีบร้อนจึงผลักเจ้าลงมา ตอนนี้เสียใจแล้ว แล้วทำไมเจ้าถึงต่อสู้กับชายแก่ชุดดำอย่างสุดชีวิต เพราะเขาก็คิดที่จะฆ่าข้าช่วยเจ้าก็เท่ากับเป็นการช่วยข้าเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยแปดสิบเก้าเจ้ากำลังพูดล้อเล่นหรือ คำพูดของเขากู้ชูหนวนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่นางไม่มีอารมณ์สนใจความตั้งใจที่แท้จริงของอาจารย์สร้างกวนแล้ว หันไปเหลือบมองดูภูเขาอันกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดกู้ชูหนวนนั่งลงอย่างเกียจคร้านจัดการบาดแผลของตนเองไปด้วยรอข่าวดีจากเสี่ยวจิ่วเอ๋อด้วย นางบาดเจ็บสาหัสทั้งภายในภายนอกตรงท้องไม่รู้ว่าถูกอะไรบาดเป็นแผลใหญ่เลือดไหลไม่หยุด เปื้อนชุดเดิมของนางที่แดงอยู่แล้ว กู้ชูหนวนถลกเสื้อขึ้นมองดูบาดแผลตรงหน้าท้องล้วงเอาขวดยาห้ามเลือดออกมาแล้วโรยบนบาดแผลของตนเอง บาดแผลขนาดใหญ่แทบจะเป็นการผ่าเจาะหน้าท้องของนางไม่อยากคิดว่าตอนที่นางโรยยาห้ามเลือดลงไปจะเจ็บปวดขนาดไหน แต่กู้ชูหนวนกลับไม่ขมวดคิ้วสักนิดเพียงกัดฟันอดทนกลั้นไว้ หากไม่ใช่เพราะมือที่จับบาดแผลสั่นเทาอาจารย์สร้างกวนยังจะคิดว่านางไม่เจ็บปวด มองดูนางฉีกเสื้ออย่างชำนาญพันแผลให้กับตนเองแล้วมองดูเม็ดเหงื่อบนหน้าผากนางที่ไหลลงอย่างต่อเนื่อง ในใจอาจารย์สร้างกวนรู้สึกเจ็บปวดเขาขยับริมฝีปากอยากพูดปลอบแต่ก็ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี พระอาทิตย์ตกดินลมหนาวพัดผ่านมากู้ชูหนวนเอนพิงอยู่ใต้ต้นไม้อายุร่วมร้อยปีมือทั้งคู่ของนางกอดตนเองไว้แน่นก้มหัวแนบเข่าความโศกเศร้าเล็ดลอดออกมาจากตัวนาง ภายในใจสร้างกวนฉูปกติกู้ชูหนวนนั่นหยิ่งผยองไม่ยอมพ่ายแพ้ทำอะไรตามอำเภอใจแค่อ้าปากก็สามารถทำให้คนโกรธจนเจียนตายได้เสมอ ส่วนตอนนี้ นางกลับเหมือนแก่น้อยไร้ที่พึ่งความโศกเศร้าที่แผ่ออกมาจากร่างของนางทำให้อยากที่จะเข้าไปโอบกอดนางไว้แน่นๆริมฝีปากอาจารย์สร้างกวนยักยิ้มเล็กน้อย ราวกับกำลังปลอบพร้อมพูดขึ้นว่าในเมื่อเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้งั้นก็ทำใจยอมรับ อาจารย์สร้างกวนคิดว่าไม่ว่าเขาจะปลอบยังไงกู้ชูหนวนก็ไม่สามารถทำใจได้ง่ายๆขนาดนั้น คนที่รักที่สุดจู่ๆก็กลายเป็นพี่ชายตนเองไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทนรับได้ แต่เขาคาดไม่ถึงกู้ชูหนวนสูดหายใจเข้าลึกๆมองดูพระอาทิตย์ตกดินพยายามยิ้มแย้มพร้อมพูดขึ้นว่าใช่ในเมื่อเปลี่ยนแปลงไม่ได้นอกจากยอมรับแล้วจะทำอย่างไรได้อีก ทิศทางไปเมืองหลวงอยู่ทางไหนหากขึ้นไปบนยอดเหวไม่ได้ เราก็เดินทางไปยังทิศทางหนึ่งเดินตรงไปเรื่อยๆข้าไม่เชื่อว่าจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้ จู่ๆอาจารย์สร้างกวนก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรขึ้นมา นางที่เป็นแบบนี้ยิ่งทำให้เขาปวดใจ ทั้งๆที่นางสนใจและเสียใจอย่างมาก กลับแกล้งทำเป็นไม่สนใจ เจ้าอยากร้องไห้ก็ร้องไห้เถอะข้าไม่พูดออกไปหรอก ร้องไห้ ยังมีเรื่องมากมายขนาดนั้นที่รอให้นางไปทำ ข้ามีเวลาร้องไห้ที่ไหน กู้ชูหนวนพยายามลุกขึ้นมา นางมีเวลาเหลือไม่มากแล้วจริงๆนางจะเสียเวลาอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าเสี่ยวจิ๋วเออหาทางออกได้หรือยังนานขนาดนี้แล้วก็ยังไม่กลับมา นางสายสะบัดหัว พยายามไม่คิดถึงเย่จิงหาน ตอนนี้สิ่งที่ต้องจัดการให้เร็วที่สุดก็คือตามหาฆาตกรที่ฆ่าแม่ทัพใหญ่เซียวก่อนตามหามุกมังกรแล้วนำไปให้เผ่าหยก เหลือเพียงสุดท้ายแค่นั้นแล้ว พี่เฉินเฟยเจ้าต้องอดทนให้ได้นะ หากเจ้าอดทนรอไม่ไหวนางจะต้องโทษตัวเองไปตลอดชีวิต เจ้าบาดเจ็บสาหัสอย่างมาก พักผ่อนอีกสองวันแล้วค่อยออกเดินทาง ต่อให้เจ้าไม่พักผ่อนข้าก็ต้องพักผ่อน สร้างกวนฉูชี้ไปที่บาดแผลของตนเอง เขาบาดเจ็บสาหัสอย่างมากไม่สามารถลุกเดินได้ งั้นเจ้ารออยู่ที่นี่เราข้าจัดการเรื่องราวเสร็จแล้ว ค่อยมารับเจ้า คุณหนูสามเจ้ากำลังพูดล้อเล่นหรือในป่าเขารกร้างแบบนี้หากมีสัตว์ร้ายมาทำร้ายชีวิตข้าจะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยเก้าสิบเข้าไปด้วยกันเถอะ กู้ชูหนวนรู้สึกลำบากใจ ทิ้งอยู่ในป่าเขารกร้างถือว่าไม่ค่อยดีจริงๆแต่หากพาเขาไปด้วยก็จะยิ่งไม่ดี ด้วยอาการบาดเจ็บของเขาหากไม่ใช้เวลาสักหนึ่งเดือนไม่มีทางหายดีหรือจะให้นางอยู่ที่นี่หนึ่งเดือนหรือ นางจะมีเวลาขนาดนั้นเสียที่ไหน ในระหว่างนั้นเสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็กลับมาแล้ว จึงพูดขึ้นถามมันว่า หาทางออกได้หรือยัง ยังเลย แต่หาเจอของกินอร่อยเยอะมาก ยังมีหมูย่างเราไปกินให้อิ่มสักมื้อก่อนแล้วค่อยไปถามหาทางออกต่อดีไหม สีหน้ากู้ชูหนวนโกรธจัด ออกไปตั้งครึ่งวันนี้ดมตามกลิ่นหมูย่างไปเท่านั้นหรือ ในป่ารกร้างแบบนี้ยังมีหมู่บ้านด้วยหรือ ในเมื่อหาทางออกไม่เจองั้นก็ไปถามทางในหมู่บ้านก็ยังดี ร่างกายของเจ้ายังทนไหวไหม ยังไงก็ดีกว่าอยู่ที่นี่แล้วถูกสัตว์ร้ายกิน ซ่างกวนฉูพูดได้อย่างไม่ลังเลเดินไปหาเสี่ยวจิ๋วเอ๋ออย่างยากลำบากแล้วก็ปืนขึ้นหลังเสี่ยวจิ๋วเอ๋ออย่างทรมาน กู้ชูหนวนกำตรงท้องไว้แน่นแล้วก็ตามขึ้นไป ซีดหนึ่งทีแล้วเสี่ยวจิ๋วเอ๋อเป็นเหมือนเมฆหมอกล่องลอยไปทางซ้ายขวาในหุบเขาที่รกร้างเขียวชอุ่ม เปลี่ยนทิศทางเลี้ยวไปมาและที่นี่ก็ไม่มีคนอยู่มานานจึงไม่มีถนนหนทางเลย ดังนั้นกู้ชูหนวนกับซ่างกวนฉูจึงถูกเสี่ยวจิ๋วเอ๋อพากระแทกจนกระดูกแทบกระจุยไปหมดทั้งตัว ยังอีกนานไหม นายหญิงใกล้จะถึงแล้ว อีกนานแค่ไหน นางอยากจะอ้วกแล้วสถานที่อะไรแบบนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ผ่านภูเขาไปอีกสองลูกท้องของกู้ชูหนวนถูกกระแทกจนเลือดไหลแล้วบาดแผลของก็ซ่างกวนฉูก็แยกแล้ว เลือดไหลหยดลงเป็นทาง นี่ยังต้องไกลอีกแค่ไหน อยู่ข้างหน้าไม่ไกลแล้ว นายหญิงได้กลิ่นหอมของหมูย่างหรือยัง กู้ชูหนวนกลอกตามองบน นางไม่ได้กลิ่นหมูย่างอะไร นางได้แต่กลิ่นคาวเลือดกลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมาจากบนร่างกายของพวกเขาทั้งสองคน ปล่อยแบบนี้ต่อไปยังหาหมูย่างไม่เจอพวกเขาทั้งสองคนก็ตายก่อนแล้ว เพราะนั่งอยู่ด้านหลังซ่างกวนฉูกู้ชูหนวนเห็นสายตาซ่างกวนฉูจ้องมองด้านหน้า นางจึงมองไปตามสายตาของเขา สถานที่อื่นล้วนเต็มไปด้วยหญ้าแต่หญ้าด้านหน้าฝั่งซ้ายกลับราบเรียบไปหมดที่นั่นยังมีถนนเล็กเห็นได้ชัดว่าตรงนั้นมีคนไปมาบ่อยดูจากรอยเท้าแล้วยังมีคนไม่น้อย เมื่อมองดูต้นไม้รอบๆถ้าไม่ถูกโค่นไปทั้งรากต้นไม้ใหญ่ประมาณสิบคนกอดได้ก็ถูกตัด นี่ มีคนฝึกวิทยายุทธอยู่ที่นี่บ่อยหรือ คนฝึกวิทยายุทธจะมีฝีมือสูงส่งขนาดไหนถึงสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ประมาณสิบคนกอดได้แบบนี้ กู้ชูหนวนรู้ว่าที่นี่ไม่ธรรมดาอย่างที่นางคิดแน่ เสี่ยวจิวเอ๋อช้าลงหน่อยหลบซ่อนอย่างระวังด้วยอย่าให้ใครเห็นพวกเรา ตั้งแต่ข้ามภพมา นางตกเหวมาหลายรอบมากแล้ว และทุกครั้งที่ตกเหวก็ต้องพบกับความอัศจรรย์ หรือว่าครั้งนี้ก็มีความสุขอัศจรรย์ แต่หวังว่าจะไม่ใช่ความอัศจรรย์ที่โหดร้าย ไม่รู้ว่าเสี่ยวจิวเอ๋อรีบร้อนอยากที่จะกินหมูย่างหรือเปล่าส่งเสียงร้องอย่างค่อนข้างไม่พอใจแล้วค่อยเชื่องช้าลง ผ่านภูเขาใหญ่ไปอีกลูกหนึ่ง ในที่สุดเสี่ยวจิวเอ๋อก็หยุดลงแล้วชี้ไปตรงภูเขาข้างหน้าแล้วก็ร้องพูดขึ้น ในใจกู้ชูหนวนกระตุกพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าบอกว่าด้านหลังภูเขาลูกนั้นมีหมูย่าง ซีด เสี่ยวจิวเอ๋อหดร่างกายแปลงร่างเป็นงูตัวเล็กยาวประมาณเมตรกว่าๆบิดก้นงูปีนขึ้นไปบนกำแพงภูเขางูยาวตัวหนึ่งสะบัดหางไม่รู้ว่าไปแตะค่ายกลอะไรกำแพงภูเขาเกิดเสียงกระทบกันจากนั้นประตูหินตรงกำแพงภูเขาก็เปิดอัตโนมัติ กู้ชูหนวนกับซ่างกวนชูมองตากันแล้วก็พูดออกมาพร้อมกันว่าเจ้ารอข้าอยู่ด้านนอกข้าเข้าไปดูข้างใน พูดเสร็จทั้งสองคนต่างก็อึ้งไปพักหนึ่ง ซ่างกวนฉูพูดขึ้นว่าเข้าไปด้วยกันเถอะ ด้วยนิสัยของนางไม่ให้นางเข้าไปนั้นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเข้าไปพร้อมกันยังจะดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ